สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกประโยชน์ของหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้มีประโยชน์หรือโทษกันแน่ ความจริงแล้วในกรณีของอาการปวดข้อ หรือข้อเสื่อมนั้นจะเกิดกับคนที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ ดังนั้นคนที่มีสุขภาพปกติ หรือแม้แต่จะมีอาการปวดข้อจากสาเหตุอื่นๆก็ตาม สามารถกินหน่อไม้ได้ตามปกติ ส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานยิ่งไม่ต้องกลัว เพราะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าการกินหน่อไม้จะมีผลกระทบใดๆในกระแสเลือด รวมทั้งคนที่ป่วยเป็นโรคตับหรือมีอาการตกขาว ก็สามารถกินหน่อไม้ได้อย่างสบายเช่นกันค่ะ ในทางตรงข้ามกัน หากใครที่ไม่ได้ป่วยเป็นสองโรคต้องห้ามนี้ ก็สามารถกินหน่อไม้กันได้อย่างอร็ดอร่อย แถมยังได้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะ เพราะหน่อไม้มีคุณค่าทางอาหารและสรรพคุณที่น่าสนใจมากทีเดียว โดยคุณสมบัติอันโดดเด่นคือ มีเส้นใยอาหารสูง และยังช่วยในการนำสารพิษออกจากร่างกายได้ ที่สำคัญมีกรดอะมิโนที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ ต้องอาศัยการนำเข้าจากอาหารประเภทอื่นๆค่ะ 10 สรรพคุณของหน่อไม้ ประโยชน์ในการรักษาโรค 1. หน่อไม้ช่วยร่างกายผลิตกรดอะมิโน กรดอะมิโนเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายแต่ไม่สามารถสร้างเองได้ ต้องได้รับจากการกินอาหารเท่านั้น และหน่อไม้ก็เป็นผักที่มีส่วนช่วยในการผลิตกรดอะมิโนหลายชนิดที่ร่างกายต้องการได้ 2. ประโยชน์ของหน่อไม้มีเส้นใยอาหารมาก โดยส่วนของหน่อไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ส่วนเส้นใยอาหารที่เหลือจะไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ ซึ่งช่วยขับกากและสารพิษที่ตกค้างออกจากร่างกายได้ง่ายขึ้น ทำให้ลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่และท้องไม่ผูกด้วย 3. หน่อไม้มีเส้นใยอาหารมาก ในหน่อไม้นอกจากจะมีเส้นใยอาหารอยู่มากแล้ว ยังมีน้ำตาลอยู่น้อยด้วย ดังนั้นคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรืออยากลดน้ำหนัก สามารถกินได้อย่างสบายใจ เพราะน้ำหนักไม่ขึ้นแน่นอน 4. สรรพคุณของหน่อไม้ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายได้ ทางการแพทย์แผนจีน ถือว่าหน่อไม้เป็นผักที่มีฤทธิ์เย็น จึงมีสรรพคุณช่วยแก้อาการร้อนต่างๆได้ดี หากรู้สึกว่าร่างกายร้อนเกินไปก็ให้กินหน่อไม้ จะช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายได้ และยังช่วยแก้กระหาย แก้ไอ ขับเสมหะ และบำรุงกำลังค่ะ 5. หน่อไม้มีโปรตีนสูง แต่จะแสลงต่อคนที่เป็นโรคเกาต์เท่านั้น และมีคุณค่าทางสารอาหารพอๆกับเห็ด จึงมักนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารสำหรับคนที่กินมังสวิรัติหรือกินเจอีกด้วย 6. ในหน่อไม้อุดมไปด้วยฟอสฟอรัส ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโต ซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอ และมักอยู่รวมกับแคลเซียมทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง 7. หน่อไม้อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่มีหน้าที่ในการช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ป้องกันและรักษาภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ร่างกายไม่อ่อนเพลียง่าย 8. หน่อไม้มีวิตามินซีในปริมาณมาก ซึ่งจะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก และยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย 9. หน่อไม้มีวิตามิน B6 มีหน้าที่สำคัญคือช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยในกระบวนการสร้างเฮโมโกลบิน และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ 10. หน่อไม้อุดมไปด้วยสังกะสี ช่วยระบบการทำงานภายในร่างกายเป็นไปอย่างปกติ และคอยซ่อมบำรุงระบบเอนไซม์และเซลล์ต่างๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารจากหน่อไม้อย่างเต็มที่ หน่อไม้สดจะมีสารอาหารมากกว่าหน่อไม้ดอง อาทิในหน่อไม้ดองนั้นมีแคลเซียมน้อย ส่วนหน่อไม้สดจะให้พลังงานมากและมีไขมันน้อย รวมทั้งก่อนนำหน่อไม้สดมาปรุงอาหารต้องล้างให้สะอาด ต้มให้สุก 20-30 นาที จำนวน 1 ครั้ง หากเป็นหน่อไม้ดอง ต้องต้มให้สุก 15-20 นาที จำนวน 2 ครั้ง จะช่วยป้องกันเชื้อโบทูลินัมและลดสารไซยาไนด์ลงได้ 100% ทีนี้เราก็กินหน่อไม้ได้อย่างอร่อย ได้รับประโยชน์และสรรพคุณจากหน่อไม้อย่างเต็มที่ ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพกันแล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องกลัวการกินหน่อไม้กันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ